เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาที สบคเผยการฉีดวัคซีนทั่วประเทศวันแรกราบรื่น ประชาชนเข้าฉีดวัคซีน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คน ขณะหมอโอภาสยันได้รับการฉีดวัคซีนทุกคนแน่นอน สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาที พลเอกประวิตรตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนผู้ประกันตนม สามสิบสาม ในพื้นที่กรุงเทพ ณ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีวิษณุปัดตอบหน่วยงานตั้งงบลับบอกไม่รู้เรื่องโยนถามสำนักงบประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีกระทรวงสาธารณสุขจับมือเครือข่ายสร้างห้องปฏิบัติการเฝ้าระวังเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ หมอยงจับตาสายพันธุ์เบต้าและแกมมา ล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีรัฐมนตรีสุริยะเผย เก้า มิถุนายนนำร่องฉีดวัคซีนโควิด ห้า นิคมอุตสาหกรรม ขณะกนอ.คาดซิโนฟาร์มทยอยไม่เกินปลายกรกฎาคมนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup